ต้องลง
คีบปากได้อยู่มั้ง
เอาบ่เอาเนาะเอาเนาะ เอาเนาะ
เอาเหรอ
แล้วแต่
โอ้มันใหญ่เกินเนี่ย
มันใหญ่เกิน
ไม่ แค่20 กว่าบาทนึงเลย
ยิ่งกว่า ยิ่งกว่าเยอะบึก
25 บาทบ่
ถ้า25
25ครับ
อาตีไป10 โลอ่ะ
10 โล
สอง
25แล้ว250 บาท ก็คุ้มนะครับ
เออ ถ้ามันได้เอา เดี๋ยวกลับไปทำลาบ
โอ้ย กินไปสามบ้านสี่บ้านแล้วเนี่ย
เหลือ
ถ่ายว่าอันนี้นะครับผม เป็นบ่อตกปลาสุรินทร์ฟิชชิ่งครับผม มีปลาทุกอย่างเลยนะครับ เน้นปลานิลปลากระพงนะ ตกได้ชั่งออกนะครับผมฟรีค่าคัน
มีปลากระพงไหมเหรอ
นะครับ ใช่เขาบอกว่ามีปลากระพงด้วย เดี๋ยวลองไปดูกัน นะ หมายดีๆของปทุมครับ ไม่มีค่าคันอีกที่หนึ่งครับ นี่ครับทางเข้าทางเข้า ไปเลย โอ้โหซุ้มฝั่งโน้นก็ มีซุ้มให้นั่งฝั่งโน้นนะร่มรื่นอยู่นะ เออเอามาสองอันก็ได้ เผื่อหลุดไงโชคไปเผื่อไว้อ่ะ <laughs> เอาไปอีกไหมทาง สองใบไหมต้องผสมแยกไหม เห็นปะทางนึง
เอาลงไปได้ไหม
ไม่เอาอ่ะมันมีร่มอยู่แล้วไม่เอา ใช่ปะ ครับ เป็นไงบ้างครับ ได้แล้ว โอ้ ไซโลบวก ไป ตรงไหนดีเรา <laughs> กี่คันเนาะจะลงกี่คันก็ได้เนาะ <laughs> โอ้เราไม่มีเรา บอกว่างต้นมะม่วงนะ หรือจะตรงนี้ หรือต้นมะม่วง นี่ตรงนี้มา ว่างตรงนี้พอดีโอ้โหก็โอเคนะ วิวดีอยู่ อันนี้แหละร่มไม้เย็นดี อ่ะเราก็จะลง2คันนะครับผมก็เป็นคันนี้นะเป็นคัน หน้าดินนะครับอีกคันหนึ่งเราก็จะลงเป็นคัน UL นะครับผม กับรอก เบอร์พันนะคัน UL กับรอกเบอร์พันนะครับผมจะเป็นการตกสปิวนะ ลองมาดูครับว่า3ชั่วโมงเราจะได้ปลากี่ตัวนะ ครับก็บ่อเป็นชื่อบ่อลุงรินนะครับผมขอแก้ไขนิดนึงนะครับผมเป็นลุงรินฟิชชิ่งนะครับผม อยู่ ลำลูกกาคลอง11นะครับผมก็ ถัดจากบ่อบางโอมฟิชชิ่งนะครับผมที่เราเคยไปทำคลิปมา อีก ประมาณกิโล2กิโลนะประมาณนี้ นะครับยังไงเดี๋ยว แผนที่ก็สามารถ search ได้ใน Google Map นะครับ ก็เป็นบ่อฟรีคันอีกบ่อหนึ่งนะครับผมย่านนี้นะย่านลำลูกกานะครับ
เตรียมเหยื่อมาได้เต็มที่เลย
<laughs> วันนี้ก็ไม่ได้เตรียมมาจริงๆก็ ตอนแรก จะไป หาตีปลาช่อนกันนะครับช่วงเช้าก็ ไม่ได้ตัว นะครับผมก็เลย search หาข้อมูล ใกล้ๆที่เราไปตกปลาช่อนก็ เจอบ่อนี้ ก็เลยลองมาดู นะครับ เหยื่อก็ไม่ได้เตรียมอะไรมาหรอกอุปกรณ์ก็ ใช้เท่าที่มีก็เป็นคันตีเหยื่อปลอม เอาละ เฮ้ยรูด ปลานิลลาก เราได้งัดก่อน แต่ผิด เออได้มาแล้วครับหนึ่งตัว เออ
ของเลย ใจมากเลย เบามากอ่ะ
หนึ่งแต้มหนึ่งแต้ม กล้องอ่ะ มาอีกแต้มมาอีกแต้มมาฟิชชิ่งกันฟรีครับ ลิงโป้ครับ เอ้ยใส่โบอันนี้นี่ ใส่โบ มาอีกแล้ว มาอีกตัวครับมาอีกตัวครับชิงกันทรีเอ้ย
เข้าคางแบบเดียวเลย ว้าวหวาน
อันนี้ซอยปลายคางมานะครับ ระวังระวังโอ๊ยทำไมมันพันกันอย่างนั้นนะ ไหวปะเนี่ยเอาถือคันไหม
คันอะไรไม่รู้
อะไรอ่ะมันพันอะไรมาเยอะแยะ
คันอะไรไม่รู้ของใครไม่รู้
ของใครอ่ะ
อยู่ข้างๆนี่ ให้ตัด อ้าปาก อ้าปาก
เอ้ย
อ๋อติดกระชังทั้งนั้นเวทละ หลุดแน่ ติดกระชัง ขอเกี่ยวกระชัง
ฮะ
เดี๋ยว
อ๋ออยู่นี่อยู่ เอ้ยพากันวิ่ง
เดี๋ยวนะเดี๋ยวนะ โอ้โหยากเลย
ไม่อาปากวะ เออ
ปัญหามันจะหลุดเพราะมันติดกระชังนี่แหละ
มาจนได้
เอ้าเกี่ยว
เอ้ยไปกัน
เออ
นะใส่เลยครับใส่รูเลยครับ
เดี๋ยวนะ
อุ้ย
ไปยังไงก่อน รถติดยังไง พันไปพ่อหมดเลย ติดนิดเดียวเอง
กินเบาไง
โอ้โห นี่ไซโบครับ
โอ้โห
ปลาที่ปลาลงไซโบโบให้โลอ่ะ
โล75โอ้โห เอาแล้วทุนค่อย ทุนหาย อ่ะครับผมตอนนี้ก็ 4:30แล้วนะครับผมก็ได้เวลากลับแล้วนะครับผมสรุปวันนี้เราได้ปลานิลโบ้1ตัวนะครับผมแต่ว่าก็ แต้มรวมเนาะแต้มรวมก็น่าจะประมาณ 4-5 แต้มนะครับผมเป็นของ Fishing Country เขานะครับผม นะวันนี้เราก็จะได้มีอาหารกินกันนะครับผมนี่ก็ฝาก กดไลค์กดแชร์กด Subscribe ด้วยครับสำหรับ
ก็สแกน
FC ที่เข้ามารับชมใหม่นะครับผม
จ่ายตังค์ก็สแกนได้เลย
แล้วก็วันนี้มีน้องๆเข้ามาแจม2คนนะที่เขามาตกบ่อนี้
ทำยังไงไม่ได้
ค่อนข้างบ่อยอยู่นะครับผม วันนี้เรามา
โอเคโอเค
ด้วย ความที่ไม่พร้อมสักเท่าไหร่นะครับผมวันหน้าเราอาจจะกลับมาแก้มือที่นี่อีกครั้งนะครับผมต้องกลับมาแก้มือแน่นอน
ที่นี่มีปลาใหญ่ด้วย
เพราะที่นี่มีปลาใหญ่ด้วยนะครับผมน้องๆเขาก็ได้ปลาสวายไป ตัวใหญ่อยู่นะ
ยี่สกไทยใหญ่มาก
กัน 3-4 โลนะครับแล้วก็ที่มีพลาดท่าไปก็เห็นมีน้าๆเขาได้ กระโห้ตัวใหญ่ๆนะครับผม เกล็ดก็นิ้วโป้งเลยนะ นี่เกล็ด
จะโห่ที่ไหนแล้ว
อ้าวไม่ใช่กระโห้ <laughs> ปลาอะไรนะ
ยี่สกไทย
อ๋อยี่สกไทยอ๋อก็มีน้าที่เขาพลาดยี่สกไทยไปนะครับผมวันนี้นะ
ยี่สกไทย น่าจะ10 โล
นี่เกล็ดมันนะครับผมเป็นหลักฐานนะครับผม
น่าจะ
พี่ชิงกันที่เขาถ่ายคลิปไว้เนาะ ก็ กลับมาแก้มือแน่นอนนะครับผม จะกลับมาแก้มือแน่นอนนะครับผมก็ ไว้มีโอกาสนะครับผมกับบ่อ ลุงรินนะครับฟิชชิ่งนะครับบ่อฟรีคันย่าน ลำลูกกานะครับผม โอเคครับผมสวัสดีครับบ๊ายบายครับ